อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม วันนี้ก็มายามกับดักนะครับ เมื่อวานมาใส่ไว้ตอนค่ำๆครับ รีบก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันครับ ตอนใส่ นี่ก็มายามครับผม อยู่แถวริมน้ำเลยครับ ริมห้วย หลังแรกจะเป็นยังไงครับผม โอ้โห นิมซิ่งครับผม อยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีกินเลยครับ แม่หลังแรกก็ไม่โดนซะแล้วครับ เดี๋ยวไปยามหลังต่อไปเลยนะครับ ตักอันที่สองครับผม เอามาดูกันเลยครับ จะเป็นยังไง โอ้โห นิมซิ่งครับผม นิมซิ่งอีกแล้ว ครับผมก็มาต่อกันอีกหนึ่งหลังครับผม หลังนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ไม่ ข้างใต้ก็ โอ้โห เงียบสนิทเลยฮะ ก็ไปดูกันหลังต่อไปเลยครับผม เอาละครับ ถึงแล้วครับ กับแม่รอยเขาใส่จน โอ้โหฮะ นิมซิ่งครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แล้วก็มาต่อกันอีกที่หนึ่งครับผม เป็นยังไงฮะ โอ้โห รอยลั่นแต่ว่าไม่ติดครับ น่าเสียดายมากครับ ดูครับ โอ้โห ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับ แม่รอยเลือดติดกับด้วยครับ นะฮะ มีรอยเลือดติดอยู่ฮะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะฮะ ก็มาดูหลังต่อไปครับผม ไม่ น่าเสียดายครับเมื่อกี้ อ้าว ลั่นครับ โอ้โห ไม่ลั่นแต่ว่าพลิกกลับไปเลยครับ แม่เหยื่อหมดครับ โอ้โห ต้องแก้มือใหม่ซะแล้วครับวันนี้ ไม่น่าเชื่อครับ มาอีกหนึ่งหลังครับ แหมหลังนี้ไม่กินครับ นิ่มซิ่งครับผม มาเรื่อยๆครับ ไม่รู้ครับใส่ไว้ตรงไหนบ้างครับ ลืมหมดแล้วครับ อ้าว ตรงนี้เหมือนผมจะวางกลับนะ เดี๋ยว ขออนุญาตหาแป๊บนึงครับผม ครับผม แม่ใส่ติดน้ำครับ คันนู้นว่างเปล่าครับผม นั่นฮะตรงไฟ คันนี้เป็นไงครับ นี่ครับ โอ้โห ตกน้ำครับ แม่ โอ้โห ตกน้ำครับ พี่น้อง อื้อหือ นี่ครับ สวยๆครับ สุดยอดครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ก็มายามอันต่อไปครับผม เป็นยังไงบ้าง อื้อหือ โอ้โห เรียบร้อยฮะ หนูท้องขาว อื้อหือ เนี่ยฮะ ดูฮะ ดูตัวเขาฮะ นู่นนะฮะ ข้างล่างครับ